สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์อีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะมารีวิวค่ะ การติดตั้งชุดไฟเจ็ตสกีนะคะ กับ SEADOO GTX คันนี้เลยค่ะ มาติดตั้งจบๆไปเลยค่ะ กับลำแสง หกสิบ วัตต์นะคะ จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์พร้อมกับตำแหน่งเป็นตำแหน่งนี้เลย
เนียนๆเหมือนโรงงาน
สวยเนาะเพราะว่ามันดูไม่ยื่นออกมาแล้วก็ไม่เกะกะนะคะ ห้าสิบ หกสิบ วัตต์เนี่ยเป็น หกสิบ วัตต์ไฟที่ใหญ่ที่สุด แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเลือกตำแหน่งที่ให้มันดูแล้วลงตัวสวยงามดีมากๆเลยค่ะ ไม่เกะกะและสวยด้วย สเต็ปไฟค่ะ จะเป็นสวิตช์สองทางนะคะ มีเปิดสีขาวแล้วก็อีกลำแสงหนึ่งจะเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองนะคะอ่านี่ประมาณนี้เลยค่ะ พร้อมกับไฟท้ายค่ะ เรือเขียวใช่ไหมไฟท้ายก็ต้องเขียวไว้ด้วย เขียวเหนียวซับนะคะโอ้โหสีเขียวอ่ะพอเปิดกลางคืนเมื่อคืนลองเปิดกลางคืนอ่ะสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยสีเขียวเนาะเมื่อคืนเนื่องจากฝนตกก็เลยรีวิวไม่ได้ก็เลยมารีวิวตอนเช้าวันนี้เนาะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ ที่กำลังมองหาอ้าว
สวิตช์สวิตช์
พร้อมสวิตช์ขอกราบขออภัยรีวิวไม่หมดสวิตช์ค่ะตำแหน่งเปิดปิดจะอยู่อย่างนี้นะคะ ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเป็นสวิตช์สามทางแบบนี้เลย
อ่า ก็วิธีการติดตั้งนะเห็นไหมครับ ก็เจาะนิดนึงนะเดี๋ยวเจาะให้ดูเนี่ยเปิดให้ดู
วิธีการติดตั้งคือเจาะนิดเดียวค่ะไม่ได้เจาะเยอะเลยนะคะ
อ่าครับ แล้วเก็บงานแบบเนียนๆครับผมครับ
ใช่ค่ะ เก็บงานเนียนๆไม่มีสายไฟนะคะ รกรุงรังนะ
อ่านะครับ ดูประมาณนี้ครับ ยอมเจาะนิดนึงแต่ได้งานเนียนนะครับ
โอ้โห เป็นไงล่ะ
อ่าโอเค
นิดเดียวค่ะ นิดเดียวจริงๆนะคะ เป็นแบบรูน็อตยึดนิดนึง
รูเดียว
รูเดียวเนาะเอาละค่ะ
โอเค
ลูกค้าท่านใดค่ะ ที่กำลังมองหาอยากติดตั้งไฟเจ็ตสกีอยู่นะคะ ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย ลากมาได้เลยค่ะ ลากมาได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ทางร้านค่ะ จะให้ลูกค้าลากมา เพราะว่าเนื่องจากหน้าร้านตอนนี้จะมีคิวทุกวัน ลากมาทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ อีกวันหนึ่งมารับกลับได้เลยเพราะว่า
คันนี้จากไหนอ่ะ
คันนี้มาจากพระประแดงค่ะ อ่า ฮะ
เป็นไงไกลไหม
อ่าใช่เวลา
ลากมาเลย
ใช่ พระประแดงลากมาเลยนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าเราขายการบริการหลังการขายดีกว่าค่ะ เราขาย service mind ดีกว่า ก็คือลูกค้ามีปัญหาใช้ไปนานๆ ไฟไม่ติดลากมาเหมือนเดิมค่ะ เราดูแล service รับประกัน
ไม่หายไม่หนีนะครับพี่
รับประกันให้ฟรีตลอดไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ อ่า เอาละ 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 ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟเรือเจ็ตสกี ไฟเรือสปีดโบ๊ท ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย ติดตั้งมานานค่ะ พอจะรู้บ้างนะคะ โอเค วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ตำแหน่งมันโดนใจจังเลย